ยะจากการใจ สมาชิกวุฒิสภาและประธานอนุกรรมาธิการจนสมาชิกวุฒิสภา ท่านวิทยากร ผู้ร่วมเสวนา
เวลาอยู่ประมาณ 40 นาที โดยเริ่มที่ 11.40 ถึง
โชติรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลา เนื่องจากว่าคณะกรรมาธิการในวันนี้ โดยมุ่งเน้นภาพลักษณ์ ใช้คำว่าสภานั้นเนี่ยก็มีการประชุมของ ผู้บริหาร มีสาขาธนาคารพาณิชย์เนี่ย และสถาบันการเงินเฉพาะ
นะคะทั้งสองท่านเป็นที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังในวันนี้นะคะก็คือตัวแทนทุกภาคส่วนเลยทั้งภาครัฐทั้งภาคนี้ อยู่ที่ความคิดเห็นของทุกท่านในวันนี้นะคะ ถึงแค่ไหนก็อยู่ที่วันนี้อีกเช่นเดียวกันโดดเด่นถามว่าประเทศไทยอยู่แรงกิ้งอันดับไหนนะคะประเทศมันชิงกันระหว่างฮ่องกงกับสิงคโปร์นะคะแต่ปีนี้อันดับ3ฮ่องกงเอาไปกินนะคะเราไม่ได้แพงเลย ซึ่งตรงจุดนี้ทำให้คอสในการบริหารจัดการเราถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เรายังจะประเทศอื่นก็คือประเทศจีนนั่นเองแล้วเขาก็จะเก่งในเรื่องที่ว่า infrastructure ของ
ท่านก็มีการ ออกมติครม.มา ที่ผ่านร่างกฎหมาย สถาบันให้ศูนย์กลางประเทศไทยท่าน ประธานอนุกรรมาธิการการคลัง ท่านประธานอนุกรรมาธิการการเงิน ท่านผู้อำนวยการ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีผลกระทบกับผู้คน นะครับ ประชาชนเราต้องพยายามหาทางที่จะแก้จุดนี้ให้ได้ ก็จะมีแนวคิด